ทำนายความฝัน ฝันเห็นลูกช้างเล่นกันแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงนะคะว่าฝันเห็นลูกช้างเล่นกันแปลว่าอะไร
เสียใจด้วยนะครับ บอกเรามาเถอะครับว่าคุณอยู่ที่ไหนอย่างน้อยผมจะได้ไปรับคุณ แล้วใครเนี่ยไหนบ้าง แต่ไปพูดว่าเออพวกเขาเป็นคนดังเรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้วผู้หญิงชื่อเอลลี่ผู้นั้นเรียกว่าเอลลี่สามีเธอเออสามีเธอชื่อเออเนี่ย ผมรู้จักตายายชื่อนั้นนะตอนนี้ข้างๆไร่นั่นแล้วผมจะเข้าไปคุณอย่าเพิ่งวางสายนะได้ยินไหมครับ
มี เจ้ากรรมนายเวรตามอ่ะ ฝันเห็นลูกช้างเล่นกัน ฝันเห็นลูกช้างเล่นกันเนี่ย มีเจ้ากรรมนายเวรตามขี่คออยู่อ่ะ แบบหนังเรื่องชัตเตอร์อ่ะ มีเจ้ากรรมนายเวรตามนะ คุณควรจะ ทำบุญ ไปวัดทำบุญด่วนเลยให้เจ้ากรรมนายเวร คุณจะมีความสุข คุณจะรู้สึกสบายใจขึ้น คุณจะมีความสุข เมื่อคุณได้ ร้องเพลงได้เล่นกีตาร์ มีเกณฑ์จะได้ลูกค่ะ ฝันเห็นลูกช้างเล่นกันเนี่ย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ตั้งท้อง เราจะมาดูเลขนำโชค เลขนำโชค ศูนย์ห้า เก้า ห้า เลขนำโชค ศูนย์ห้า ห้าเก้า นะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้ง เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ